ตอนนี้โต้ขึ้นแล้ว โต้ขึ้นแล้ว อันนี้โต้ขึ้นแล้ว โอเค โอ้โต้กับโต้ก็คือแบบต้องสู้ๆค่ะทุกคนเพราะว่า มันค่อนข้าง ยาก
เอานั่งนั่ง
มันค่อนข้างยากค่ะทุกคนเพราะว่า ไอโต้ได้เล่น ไอโต้ได้เล่นแต่ฉันไม่ได้เล่นไว้เพราะว่าฉันไม่อยากเล่นเพราะฉันเล่นแล้วมันแล้วมันจะเหนื่อย เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าโต้จะไปตรงไหนคะไปดูกัน ไปแล้ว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 อุ้ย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 ไอโต้โต้กับน้องใหม่จะไปยังไง
ยื่นไปไกลๆแล้วเดี๋ยวจะบัก
เออ หน่อยดูสิดูสินั่น
มันทำไมมึงแม่แบบแสงมันมันมืดมันจะมองเห็นเหรอแสงมันสว่างมันจะได้มองเห็น
มันมีแค่แค่นี้ มาดูสิอุ้ยอุ้ย ไอโต้กับน้องใหม่คือแบบ เจ๋งมาก โต้ได้ไปอ่ะนั่นไงโต้ได้เล่น แต่ฉันไม่ชอบเล่นถ้าฉันเล่นมันอาจจะได้หลายรอบเนี่ย ฉันไม่อยากเล่นแล้วเพราะว่าฉันไม่ชอบเล่น ไหนโต้กำลังจะไปอยู่นั่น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  เอ้ยคนกรี๊ด อุ้ย โต้ไปแล้ว ไม่รู้จะได้กี่รอบอันนี้อันนี้สองรอบแล้วหมุนประมาณสองรอบ มันหมุนหลายรอบมากน่าจะประมาณยี่สิบรอบมั้ง ต่อไป โอ้ยตัวนี้ต้องสีชมพูด้วยนะประเด็นอ่ะ
เอาไป ไหวป่ะ
สามสิบ อันแค่นี้ที่สามรอบแล้ว สามแค่สามรอบแล้วอะดูสิ สามรอบแล้วค่ะทุกคนคะ
ไหวโตจะมอง
สามรอบแล้ววะ ฉันว่าโต้มันเป็นยังไงไม่รู้โต้ก็แบบหมุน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 นี่แหละหมุนรอบที่สี่ไปรอบที่สี่ รอบที่สี่แล้ว มันจะได้กี่รอบเดี๋ยวฉันนับดูก่อนค่ะทุกคนก็มาเฉลยกันว่าจะว่ากี่รอบหมุนกี่มากี่รอบไป